นอกจากการทำสาวหรือตัดแต่งกิ่งให้กับพริกต้นแก่แล้วนะครับ พริกที่ปลูกใหม่ก็จำเป็นที่จะต้องมีการตัดยอดเพื่อให้แตกกิ่งเยอะๆด้วยเช่นเดียวกัน
พริกต้นนี้เป็นพริกแก่นะครับ ที่สมควรโละแต่ไม่โละ ก็คือทำสาวใหม่ คือการตัดแต่งกิ่งนะครับ ตอนนี้แตกยอดมาเยอะ แต่สังเกตให้ดีนะครับ ยอดยังไม่ยาว แต่ก็รีบออกดอกมาเลยนะครับ เพราะเขา กลัวว่าจะไม่ได้มีการขยายพันธุ์นะครับ ก็รีบออกดอกมาเลย และดูลักษณะจะออกดอกเยอะด้วย แต่ไม่ใช่จะมีการทำสาวเฉพาะพริกที่เป็นพริกแก่นะครับ ต้นพริกที่ปลูกใหม่ ก็เด็ดยอดเพื่อให้มีกิ่งเยอะๆนะครับ อย่างในกระถางกลุ่มนี้ที่เป็นชุดที่ปลูก ใหม่นะครับ ขนาดนี้เนี่ย พอดีกับการที่จะเด็ดยอดนะครับ ก็คือการตัดยอดออกเพื่อให้แต่งกิ่ง เพื่อให้ต้นพริกแตกกิ่งเยอะๆนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ผมจะตัดไว้เตี้ยหน่อยหนึ่งก็จะตัดประมาณนี้นะครับ นี่คือตัดยอดออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็ผมจะตัดให้เตี้ยหน่อยหนึ่ง ตัดออกอย่างนี้ แต่ต้นนี้ยังเล็กอยู่ยังไม่ตัดนะครับ ก็อย่าง3ต้นนี้ก็จะทำการตัดเลยครับ คือเด็ดยอดออก ประมาณนี้เลยนะครับ เวลา ตัดยอดแล้วเขาก็จะแตกกิ่งแบบนี้นะครับ นี่คือกำลังแตกใหม่แล้วก็จะแตกตลอดลำต้นเลย จะทำให้มีกิ่งเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีกิ่งเยอะ ผลผลิตก็ต้องเยอะนะครับ จึงจำเป็นอย่างยิ่งในการปลูกพริกนะครับ ต้องมีการเด็ดยอดเพื่อให้แตกกิ่ง